ผมธีรพงศ์เหลืองรักวงศ์นะครับ เล่นเป็นบ๊อบเจ้าของรีสอร์ทเล็กๆ ซึ่งมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ จองมาหรือยังครับ
ใช้ชื่อแพนเค้ก เขมนิจค่ะ
ห้อง237พักผ่อนให้สบายนะครับ คือเวลาอ่านบทแล้วเนี่ยเราก็ยังนึกภาพของเราไปทางหนึ่ง แต่ว่าเวลาทำงานจริงๆมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันที่เราคิดเอาไว้ ช่วงเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาเตือนมาให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน แล้วให้แจ้งตำรวจ หากพบเจอกิจกรรมอะไรที่ต้องสงสัย หนังพวก slasher อย่างเงี้ยแหละ อย่างที่บอก Friday 13 Halloween อะไรอย่างเงี้ยผสมกันหลาย ๆ อย่าง แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Nightmare on Elm Street ผมว่าคืนหมีฆ่าเนี่ยไปต่อคิวกับหนังพวกนี้ได้เลย มันก็ออกแนวเดียวกัน ขอโทษนะครับ ที่นี่ไม่อนุญาตให้สูบ
ซีดเดียวเองลุง
ผมหมายถึงในห้องนี้ หลาย ๆ คนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นฆาตกรจะเป็นหมีหรือว่าอะไรทำนองนี้ก็คิดว่าในการเอาตัวรอดมันก็น่าจะเป็นอะไรที่การ์ดไม่ตกอะไรเงี้ยเราน่าจะรู้ล่วงหน้าว่า step ต่อไปหมีตัวนี้จะทำอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ นี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ย คุณจองมาหรือเปล่าครับ ขอฝากด้วยนะครับ คืนหมีฆ่าวันนี้ในโรงภาพยนตร์
พบกับภาพยนตร์ไล่เชือดแบบใหม่ของไทยที่คุณไม่ควรพลาด
เพื่อนแม่งควรอยู่ด้วยกันในวันที่แม่งลำบาก
ทำแบบนี้ทำไมอะ
แต่กูว่ากูคิดผิด
คืนหมีฆ่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์